สำหรับคนที่ ยังไม่เข้าใจเรื่องการออกไม้นะครับเดี๋ยวลองใช้วิธีนี้ดูนะครับว่าเราจะออกไม้เราจะคำนวณหลอตยังไงนะครับ อ่าอันดับแรกนะครับให้ปรับหลอตมาที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก่อนนะครับ แต่ขออนุญาตใช้กราฟของ Bitcoin นะครับ เป็นตัวอย่างนะครับเพราะว่าวันนี้มันเป็นวันหยุดนะครับ อ่าคือเอาไปเอาวิธีนี้ไปใช้กับตลาด Forex ได้เลยนะครับ อ่าเริ่มต้นปรับหลอตไว้ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สมมุติ ผมมองว่าผมจะ sell กราฟนี้นะครับ ผมก็เปิดเลย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง จากนั้นนะครับใน เอ็ม ที ไฟว์ นะครับ มันจะสามารถ ตั้งลาก stop loss ได้เหมือนเหมือนในคอมนะ กดไปที่ตัว order ในหน้ากราฟนะครับ แล้วก็เลือก เอส แอล นะครับ แล้วก็ลากเลย จะวาง stop loss ตรงไหนอ่าสมมติผมจะวาง stop loss ไว้ตรงนี้ นะ ตรงเส้นขอบ Bollinger Band ตรงนี้อ่าสมมตินะครับ อ่า เอาตัวเลขง่ายๆดีกว่าปึ๊บ ผมจะวางตรงนี้ ยอมจ่ายสามดอลลาร์ถ้าถ้าผิดทางนะครับ โอเค ผมก็เลือก ลูกศรตกลงไปเพื่อไป ตั้ง ตั้งค่า stop loss ตรงนั้นนะครับ จากนั้นเราก็รู้แล้วว่ากรอบเนี้ย กรอบตรงเนี้ย เนี่ย พื้นที่ตรงเนี้ย นะครับ คือระยะ stop loss ของเรา จะจ่ายที่สามดอลลาร์ต่อ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หลอตนะครับ ทีนี้ ผมมีงบเท่าไหร่อ่าสมมติผมมีงบอยู่ ตัวเลขง่ายกันหกสิบเหรียญเงี้ยคือผมจะเทรดไม้เนี่ย กราฟชุดเนี้ยหกสิบเหรียญ ผมก็เอาสามดอลลาร์ไปหารหกสิบเหรียญ อ่าก็จะได้เป็นยี่สิบไม้นั่นก็หมายความว่า ถ้าเรากด เทรด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ใน ทุนจำนวนหกสิบเหรียญที่จะวางเทรดใน setup เนี้ย ผมจะกดได้ยี่สิบครั้งก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ยี่สิบครั้งหรือ กดรวมกันยังไงก็ได้ไม่ให้เกิน ศูนย์จุดสอง ผมก็ใส่เลยเปิดเพิ่มอีก ศูนย์จุดหนึ่งเก้า โอเค แล้วก็ไปครับ ยิงเรียบร้อยครับ นี่ผมก็ได้ละ เห็นไหมครับสองคำสั่งแต่ว่าถือเป็น setup เดียวกันนะครับชุดนี้ก็คือ เทรดรวมกัน ไม่เกิน ศูนย์จุดศูนย์จุดสอง แต่ถ้าราคาผิดทางไปตรงที่จุด stop loss ตรงนั้นปุ๊บผมจะต้องจ่ายหกสิบดอลลาร์โอเคนะครับ นะครับ โอเค เราก็ไปตั้ง stop loss ตัวไม้ที่สองนี้ให้ในระดับราคาเดียวกันที่ นะครับ เห็น เอส แอล ไหมครับ เอส แอล สามห้าสี่ห้าหนึ่งจุดสองหก สามห้าสี่ห้าหนึ่งจุดสองหก เอส แอล สามห้าสี่ห้าหนึ่ง จุดสองหก มันก็จะเท่ากัน นะครับมา เอส แอล เมื่อกี้ตอนแรก ตัวไม้ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า หลอตเนี่ย จะยังไม่มี เอส แอล นะครับเมื่อกี้ เราก็ไปตั้งไว้ที่เดียวกัน โอเคนะครับ ไปปรับใช้ดูกับตลาด Forex ได้นะครับ วิธีนี้เลยนะครับสำหรับคนที่ไม่ถนัดเรื่องคำนวณ lot size หรือไม่เข้าใจเรื่อง pip value นะครับ โอเคนะครับ อ่ะส่วนนี้เดี๋ยวผมขอปิดออกก่อนนะ เป็นตัวอย่าง อ่ะ ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ง่ายๆครับ ใช้ใน เอ็ม ที ไฟว์ นะครับ ใครยังใช้ เอ็ม ที โฟร์ อยู่ก็คือให้อัพไปใช้ เอ็ม ที ไฟว์ นะครับ จะง่ายนะครับ โอเคครับ